ที่นัดรับวันนี้นะครับทั้งหมด7ใบนะครับ7ใบเนี่ยยอด 1,500 บาทนะครับก็จะมีพวก
สลามและสวัสดี FC ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับวันนี้เนี่ยผมมีนัดรับของนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้นเรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
ตอนนี้ผมมาถึงจังหวัดยะลาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนะครับ
สำหรับแบงค์ที่นัดรับวันนี้นะครับทั้งหมด7ใบนะครับ7ใบเนี่ยยอด 1,500 บาทนะครับก็จะมีพวก รุ่น1บาทไถนารุ่นแรกครับรอ7รอ8และก็มีรอ9อยู่1ใบนะครับส่วนรุ่นแพงหน่อยก็จะเป็นรุ่นนี้ครับ รุ่นสมัยสงครามโลกนะครับแต่เนื่องจากว่ามีตำหนิมีขาดเนี่ยทำให้ราคาตกนะครับถ้าสวยๆไม่ผ่านใช้งานนี่ราคาหลักพันกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ไม่ค่อยเจอครับ ก็เลยมีราคาแพงหน่อยนะฮะส่วนรุ่นที่ถูกสุดก็คือรุ่นนี้ครับ1บาทรอ8นี่ สมมติว่าเป็นรอ8กับรอ9เนี่ยรอ9แพงกว่ารอ8อีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่นัดรับวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้แบงค์อะไรกันบ้างนะครับสำหรับแบงค์ที่นัดรับวันนี้นะครับทั้งหมด7ใบนะครับก็จะมี1บาทไถนานะครับ2เป็น1บาทรัชกาลที่7ครับ3เป็น50สตางค์รุ่น เขาจะเรียกว่ารุ่นไทยทิพย์ครับ4เป็น50สตางค์ของรัชกาลที่9ครับ5 50 ตังค์รอ8พิมพ์ญี่ปุ่นครับ6 1บาทรอ8รุ่นพิมพ์อเมริกาครับแล้วก็ใบสุดท้ายก็จะเป็น วันบาทสมัยสงครามโลกนะครับ ซึ่งตัวแพงในนี้นะครับก็อาจจะเป็นรุ่นนี้ครับหายากราคาหลักพันบาทนะครับ สมัยสงครามโลก สมัยรัชกาลที่ 8 ครับหายากกว่าแบงก์บาทรุ่นไถนาอีกครับ รุ่นนี้เจอเยอะอยู่ครับ ถึงแม้ว่าเป็นรุ่นเก่าแต่ว่า ราคาเนี่ยรุ่นนี้อาจจะแพงกว่านิดหน่อยครับเพราะว่ารุ่นนี้หายากกว่านะครับราคาจะถูกจะแพงนี่ไม่ได้หมายความว่าออกก่อน จะมีราคาแพงกว่ารุ่นออกหลังไม่ใช่ครับยกตัวอย่างเช่นนี่ รอ8กับรอ9นี่ สองใบนี้ นี่1บาทรอ8นี้50ตังค์รอ9รอ9จะแพงกว่ารอ8อีกครับเพราะว่ารอ9ผลิตน้อยกว่า นะครับ ซึ่งรอ8เนี่ยรุ่นนี้ เป็นรุ่นที่ถูกที่สุดในบรรดาของรัชกาลที่8ครับเพราะว่าผลิตเยอะมากๆครับ เป็นรุ่นสุดท้ายของรอ8เลยนะครับแต่ว่าราคาไม่แพงนะครับ ตัวแพงคือรุ่นนี้ กับรุ่นนี้ที่ว่าหายากหน่อย อันนี้ถ้าจะบอกประวัติก็จะเป็น สมัยสงครามโลกเหมือนกันครับรุ่นนี้เนี่ย ประวัติคร่าวๆก็คือ ช่วงลำเลียงแบงค์เนี่ยอันนี้พิมพ์มาจากญี่ปุ่นครับ โดยรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ย กำลังจะส่งมอบแบงค์มายังประเทศไทยครับไปจนถึง ในจังหวัด ถ้าจะไม่ผิดก็จะเป็นนครศรีธรรมราชนะครับก็จะมีโจรขึ้นไปปล้นแบงค์นะครับแล้วก็ได้ถีบ แบงค์รุ่นนี้ลงไปนะครับเพื่อที่จะปล้นรุ่นนี้ จนทางการ จากกรุงเทพรับทราบมาก็เลยให้ยกเลิกแบงค์รุ่นนี้ครับ กว่าที่จะยกเลิกครับก็รู้สึกเสียดายก็เลยไปตีราคารุ่นนี้ให้มีราคาถูกที่สุดเป็น50 สตางค์นะครับ รุ่นนี้จะมีหลายชื่อครับเช่นแก้ราคากับไทยถีบนะครับ ใครมีอะไรอีกที่อยากจะเสนอแนะหรือว่าแนะนำมาก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น EP EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับประมาณ 300-500 บาทเองนะครับ
ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมี2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก27 กรัม จะผลิตแค่2ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ 03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็ก จะมี3ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ200 กว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอส3คาร์ลอส4พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ100 ถึง 200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่ 8 นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่3ราคาก็คือ50และ20 50และ20ที่มีราคาก็คือเฉพาะ20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญร.7นะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่2ราคาก็คือ25และ50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่6นะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร.5นะครับร.5เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรสและมีรส มีรสเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่120จนถึง126ต่อไปมาดู ช้างในพานของร.5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร.4ร.4จะคล้ายๆกับร.5เลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่ 9 หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญ20 บาท 3 รอบของร9นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญ50 บาทวาระ100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่150 บาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ150 บาท อันนี้ก็วาระ150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระ200 บาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระ200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงค์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนร9จำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลข123จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ